ห้า หัวข้อธรรมะที่คนอยากฟังมากที่สุด หนึ่ง ทำอย่างไรให้ใจสงบ หลวงปู่ธรรมสอนว่าความสงบไม่ใช่การหนีเสียง หรือปัญหา แต่คือการมีสติอยู่กับสิ่งที่เป็นฝึกดูจิตไม่ให้ไหลตามอารมณ์จิตจึงค่อยๆเย็นและสงบลงเอง สอง จะปล่อยวางได้อย่างไร การปล่อยวางไม่ได้แปลว่าต้องไม่รู้สึกแต่คือการไม่ยึดในสิ่งที่รู้สึกรู้แล้ววางไม่ใช่ฝืนวางหลวงปู่เน้นว่าแค่รู้ว่าเรากำลังยึดใจก็จะค่อยๆปล่อยเอง สาม อยู่กับปัจจุบันให้เป็น ฝึกอยู่กับสิ่งที่ทำตรงหน้าไม่หลงไปอดีตไม่กลัวอนาคตหลวงปู่ธรรมสอนว่าปัจจุบันคือที่เดียวที่เราสัมผัสความจริงได้จริง ฮ่าฮ่า สี่ รู้ทันความคิดฟุ้งซ่าน จิตฟุ้งไม่ใช่ปัญหาแต่ปัญหาคือเราไม่รู้ว่ากำลังฟุ้งหลวงปู่แนะให้ฝึกสติเพื่อเห็นกระบวนการปรุงแต่งแล้วค่อยๆวางความยึดมั่น ห้า ใช้ชีวิตอย่างมีเมตตา เมตตาไม่ใช่แค่ใจดีแต่คือการไม่แบ่งแยกไม่ตัดสินใครด้วยอคติหลวงปู่ธรรมเน้นว่าใจเมตตาคือใจที่ว่างจากอัตตาเห็นคนอื่นด้วยความเข้าใจ